พอเดินสักพักปวดหลังใช่ไหมครับ มีวิธีไหมก็คือ วิธีแก้ไขใช่ไหม จริงๆเราต้องหาสาเหตุก่อนว่าเราปวดเพราะอะไรปวดจากการใช้งานหรือว่าปวดจากการบาดเจ็บ แล้วก็สองก็คือปวดแบบไหนปวดแบบแป๊บๆจี๊ดๆเป็นเรื่องของปลายประสาทหรือเปล่าเป็นเรื่องของท่านั่งพฤติกรรมหรือเปล่าหรือว่าอุบัติเหตุนะครับหรือว่าปวดจากการใช้งานปวดกล้ามเนื้อไม่เมื่อยหรือเปล่าก็ต้องไปหาสาเหตุก่อนเพราะฉะนั้นจะแนะนำอะไรไม่กล้าแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า เรื่องนี้มัน อธิบายยากเหมือนกันถ้าแนะนำก็คือไปเช็คดูก่อนนะครับจะลองใช้สิทธิประกันสังคม อุบัติเหตุก็ได้แล้วก็ลองดูว่าเราแบบมีปัญหาตรงไหนอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอย่าเดา นะครับไปหาคุณหมอแล้วเขาจะมีท่าบังคับในการเช็ค นะครับเราจะรู้ว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราเป็นยังไงหรือว่าจริงๆปวดหลังผมก็เคยปวดนะครับแต่เกิดจากการใช้งาน นะครับการวิ่งขึ้นเขาเพราะว่ามันจะเทรลมันจะชันมากมันก็จะแอ่นหลังเยอะการปั่นจักรยานการก้มเยอะๆนะครับทำพฤติกรรมอะไรที่ทำนานๆแล้วเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนั้นนะครับกล้ามเนื้อมันนั้นไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มีบ้างนะครับการบาดเจ็บไม่ค่อยมีเพราะว่าปกติไม่ค่อยเล่นหนักเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิดจากการใช้งานที่หนัก เพราะฉะนั้นเราดูตัวเองก่อนว่าพฤติกรรมเราเป็นยังไงนะครับออกกำลังกายหนักไหมหรือไม่ได้ออกเลยเพราะฉะนั้นลองเริ่มปรับดูก่อนนะครับปรับในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อดีไหม นะครับ lower back หลังเราแข็งแรงไหมเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะถ้าปวดหลังตรงกลางนะครับหรือว่าปวดหลังล่าง หลังล่างนี่มันมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเรื่องของหมอนรองกระดูกไหมสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราลองสร้างกล้ามเนื้อเบาๆดูก่อนฝึกแรงต้านก็ได้ ทำที่บ้านใช้น้ำหนักหรือว่าเล่นเป็น machine ก็ได้เล่นแบบเครื่องพวกนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูก่อนลองไปเช็คที่หมอดูก่อนหนึ่งนะสองก็ลองค่อยๆให้ความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกายการสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อส่วนไหนไม่แข็งแรงแล้วก็เน้นส่วนนั้น นะครับเพิ่มสร้างความแข็งแรงฝึกด้วยการ weight training เข้าฟิตเนสบ้าง นะครับลองหาความรู้ดูแล้วก็อย่างที่3พอเราเริ่มเก่งขึ้นปุ๊บเราก็ค่อยๆศึกษาในเรื่องของโภชนาการอาหารเล่นยังไงกินอะไรแล้วก็ซ่อมแซมยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนต้องกินเท่าไหร่ นะครับลองค่อยๆฝึกดูก่อนลองเริ่มจากกินข้าวปกติก็ได้แล้วลองเพิ่มโปรตีนมือสักนิดนึงกินไข่เพิ่มสักลูกนึงนะครับหรือว่าทานพวกนมถั่วเหลืองก็ได้เราลองดูว่าเราแบบพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะทำให้ รูปร่างเราดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับลองดูหวังว่าคำตอบผมจะเป็นประโยชน์ นะครับโอเคนะ